คงไม่เจ็บอย่างนี้ผิดที่รับเธอเข้ามาในใจทำไม
คุณคมสันคะ
แกมาทำไม
เดี๋ยวมีเรื่องจะขอร้อง หยุดเถอะนะคะคุณคมสัน
แกคิดว่าแกเป็นใคร แกไม่เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ใจง่าย แล้วยังมีหน้ามาขอร้องอะไรฉันอีก
เดือนรู้เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น ยาเสพติด กรอบรูปของพลอย นายศักดิ์ แล้วก็พี่เพลิน มันอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง หยุดเถอะนะคะ ก่อนที่ตำรวจจะรู้ เห็นแก่เดือน เห็นแก่ลูกในท้องของเราเถอะนะคะ
โง่ แกคิดว่าแกเป็นใคร ถ้าตำรวจมันมีหลักฐานจริง มันก็คงไม่ต้องวิ่งวนเป็นหมากัดหางตัวเองแบบนี้หรอก ทุกอย่าง ไอ้ศักดิ์มันเป็นคนลงมือทำ แล้วตอนเนี้ย มันก็กลายเป็นผีเฝ้าทะเลไปแล้ว แถมหลักฐานทุกอย่าง ก็ชี้ชัดไปที่ไอ้เพลิน ไอ้เพลินก็ต้องรับไปแบบเต็มๆ
แต่ถ้าคุณยังไม่หยุด เดือนจะไปบอกตำรวจ
ทีนี้มันจะกลัวเหรอ
ปล่อย
แกรู้ไหม
ฉันเจ็บ
ว่ากว่าที่ฉันจะมาถึงตรงจุดนี้ได้ ฉันต้องเสียอะไรไปบ้าง แต่ตอนนี้ ไม่กลัวต่อไปแล้ว
ไม่
อย่างมาก ฉันก็ส่งแกลงนรกอีกคน แกเลือกเอา ว่าจะตายแบบไอ้สัตว์ หรือว่าจะตายแบบไอ้บิ๊กเฟิร์น
เดือนเตือนคุณแล้ว เดือนได้ทำหน้าที่ของเดือนแล้วนะคะ
ไปคน ก่อนที่ฉันจะส่งแกลงนรกอีกคน สิ ไป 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 ฉันกล้าเหลือเกินนะ ไม่กลัวต่อไปแล้ว อย่างมาก ฉันก็ส่งแกลงนรกอีกคน จะเลือกเอา ว่าจะตายแบบไอ้สัตว์ หรือว่าจะตายแบบไอ้ใบเฟิร์น
เดือน เดือนทำถูกแล้ว เดือนไม่ต้องกลัวนะ
เขาไม่ยอมหยุด เขาไม่ยอมรับ แม้กระทั่ง ลูกในท้องของเดือน
เดือนเป็นคนเข้มแข็ง เดือนอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งผู้ชายเลวๆคนนั้น
มันลบข้อมูลไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ย กองครับระยะครับ ไม่พบใครแล้วครับ
มันหายตัวไปแล้ว ไอ้คมสันนี่มันเร็วจริงๆเลย ทำไงดีวะ
สั่งปิดถนนทุกเส้นทางสกัดจับไอ้คมสันมันให้ได้ครับผม เอาเพลิน นายเป็นอิสระแล้วนะ ทางเราเนี่ยมีหลักฐานบ่งชี้ว่านายคมสันเนี่ยเป็นผู้บงการเรื่องราวทั้งหมด
จริงนะครับแล้วนี่ได้ตัวมันหรือเปล่าครับ
มันยังหนีไปได้
พลอย ได้ตัวพลอยกลับมาไหมครับ
พลอยไปอยู่ที่ค่าย แล้วพลอยมาเกี่ยวอะไรด้วยครับ
มันจับตัวพลอยไป แล้วก็บังคับให้ผมสารภาพทั้งหมด
โอ้ย ไอ้คมสันนี่มันร้ายจริงๆ
แล้วมันเอาตัวพลอยไปไว้ที่ไหน
เดี๋ยวฉันจะลองไปถามในหัวชายา
ผู้กองครับ เขาเป็นพ่อลูกกันเขาจะยอมบอกเหรอ
ยังไงก็ต้องลองดู
มาได้ยังไงลูก
เพลินพ้นโทษแล้วครับ
แม่ ผมขอโทษนะ
นี่มันเวรกรรมอะไรของแม่เนี่ย แม่ได้เพลินคืนมาแต่แม่ก็ต้องเสียพลอยไป
แม่ ไม่ต้องห่วงนะ ผมสัญญา ผมจะพาน้องกลับมาให้ได้
ผมขอโทษครับ ผมเป็นคนไปส่งพลอยเอง ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ได้ครับ ทำใจสบายนะครับคุณน้า หัวหน้าเขาสัญญาแล้ว เราต้องได้เจอพลอยแน่ๆครับ พลอยต้องปลอดภัย
ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่างนี้
งั้นแกก็เอาชีวิตของแกมา
ที่รักเธอ เข้ามาใน
New Olympus Pen Light Pen Mini
เมื่อเด็กมีสุขภาพที่ดี ฝันก็เป็นจริงได้
การติดเชื้อที่เกิดจากเชื้อโรคมีผลต่อสุขภาพและพัฒนาการด้านการเรียนรู้ของเด็ก ใหม่เดตตอล Original สูตรปกป้องที่ดีที่สุดจากเดตตอล
สุขภาพที่ดีวันนี้จะพาไปสู่ฝันที่สดใส
สีผมไม่สม่ำเสมอ ลืมได้เลย ด้วยลิเซ่ Bubble Hair Color ใหม่ ทำง่ายๆด้วยโฟมขณะผมแห้ง นวดเบาๆก็เข้าถึงโคนผม